เดินน้องลาเอ้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟซี
อ่ะ สวัสดีทางนั้น
หลังจากที่เราพักเติมพลังเนาะ
เรียกแม่มา
อืม
จ้ะหลังจากที่เราลุยงานเช้ากันเนาะ
อืม
จ้ะก็คือมันยังไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเราต้องเติมพลังก่อนย่าเนาะ
เติมพลังก่อน
แมน
เดี๋ยวมันจะหมดแรงมาไป
แล้วเราจะไปลุยส่วนไหนวันนี้
ไม่นี่ไงก็ เก็บเก็บ
อ๋อเก็บเก็บอันนั้นเรียบร้อย
อะไรโอ้โห มันจะได้เรียบร้อยจ้ะคอยก็ไปตัดให้มันเซ็ต
อ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาลุยทางนี้นะ
แล้วก็เดี๋ยวลุยนี้ต่อ
เออ
จ้
เออเออ
พี่แอนไปถ้วยเมื่อกี้นี้ไปเข้าครีมอยู่
า อืม ไหนอู้
โอ้ยของหวานจ้ะ
อืม ขอบคุณขอบคุณ
โอ้ ย่างน่ากินมากนะคะ
ขอบคุณ
เอฟ ซี แต่แม่ดาด่วนกินข้าวก่อนนะ
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมร ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรนะคะ
ขอบคุณเด้อคุณ แม่เพชรสมรเด้อที่เลี้ยง วันคล้ายวันเกิดให้แม่ดาเมื่อวานนี้แต่ว่าเรา กินวันนี้นะคะเมื่อวานนี้เราก็
อิ่มแก้วเนี่ยอร่อยไหม
เดี๋ยวอร่อย
โอ้เจ้านกปล่อยใจ
ย่างหมูน่ากินมากเลย
ทำน้ำตกอร่อยนี่แบบนี้
อืม เสียดายย่างไม่ทันเนาะ
ตอนเย็นย่างให้เขาก็ได้มันเหลืออยู่
อืมตอนเย็นก็ย่างให้เขาเพราะว่ามันยังอีกเยอะ
ยังอยู่
วันนี้อินทิราทำกล้วยบดชี
ตั้งแต่เมื่อคืน
เปิดกินเลยนะข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่นึ่งมาเผื่อนะเปิดกินเลย
ตั้งแต่เมื่อคืน โอ้โอ้โหดู ไม่รู้จะกินอะไร เอฟ ซี เอ้ย มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น
เจ้าก็กิน กินข้าวเหนียวกับของหวานไป
เฮ้ เฮ้
ไอทีดูถ้วยหวานของแอนแฟมิลี่ ถ้วยหวานและถ้วยแกง
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
หนึ่งทุทัพพ
อย่างมากก็ถ้วยเดียวแค่นั้นแหละเนาะอย่างมากก็ถ้วยเดียวแค่นั้นแหละเนาะ
ี โอ้ ใครบอก สอง อันนี้อันนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะพอแล้วพอแล้ว
ตอนเรามีแรงกินให้กินเขาบอก
เออเดี๋ยวทำ
จริง
แก่ไปแล้วกินไม่ได้
เมนอย่าพูดถูก อย่าพูดถูก
อยากกินนั่นเด้เอามาให้ก็กินมาได้เนาะ
เดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
กินไม่ได้อืม
อยากกินนี่เด้เอามาให้ก็กินมาได้ นั่นแหละเขาบอกว่ามีพระท่านหนึ่งนะท่านพูดว่า
อืม
อย่าทำดีตอนที่เราไปแล้ว
อืม
ต้องทำดีตอนที่เรายังอยู่นี่แหละ
บางคนเขาก็ชอบให้มันแข็งกว่านี้ แต่กล้วยเรามีกำลัง้นี้
น้องลาเอ ย มาเด้อน้องลาเอ้ย
ลองลาลงคลิปอยู่ แล้วไง
น้องลากำลังเมื่อย
อืม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะสูงเกินเราแล้ว
ใช่
มันโตไวมาก
โอ้โห มันเจอฝน
เพราะว่ามันได้ปุ๋ยป้า
แม่สังวานบอก
อืม อืม
ให้เราตัดข้างล่างขึ้น มันจะเห็น
อืม
ต้นมันอ่ะนะ
อ๋อตัดอันนี้บ่ตัดใบมันนะ
อืม
ไข่ไข่อะ
บ่
อืมตัดใบ
ไผ่
อืม
แล้วมันก็จะเป็นขึ้นสูงสูงสูงเป็นกอกอขึ้นไปใช่ไหม
อืม อืมถ้ามาตัดข้างล่าง
อืม
ต้น
ฝีมือใครย่างนี่ทำไมน่ากินแท้
ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆไม่มีคนเฝ้า
บ่
วิ่งไปวิ่งมา
ทานของหวานก่อน
พี่แอนกินข้าวแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อ๋อ
ย่างแล้วก็วิ่งไปถ่ายคลิปวิ่งลงมา
เหมือนใครรู้ป่ะ เหมือนลุงช่าง กินหวานก่อนข้าว
คือเราคิดอะไรก็ได้
ถ้ากินหวานก่อนข้าวจะอิ่มนะ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
นั่นแหละ จะได้หุ่นดีๆหน่อย อืม
ข้าวเจ้าทำไม
อืม น้องลา
ลงคลิป
เอฟ ซี ไส้กรอก
มาแล้วน้องแล้วน้องสาวหลามาแล้ว
ยาวมาก
เหลือร้อย
อืม
มาปุ๊
เดี๋ยวเราก็ กินข้าวเสร็จก็โปรแกรมก็คือเก็บหญ้า
ฮะ
เก็บหญ้าเสร็จ
เดี๋ยวเครื่องลุง
นะ
เดี๋ยว
เครื่องลุงอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ไหน นั่นแหละเดี๋ยวจะเอาเอาจาก
พี่แอนก็ขึ้นไปอัปเดตข้าง
นี้
เออจาก
บนให้ให้หน่อย
เอาจากนี้แหละจากที่เราทำนี่แหละ
เอาจากช่องเรานี่แหละพ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ
จากทำที่เราทำนี่แหละแล้วส่งมา
แอนทำเป็นไงเราทำไม่เป็น
เออเดี๋ยวเราจะทำเอง
แอนมันทำเป็น
ทำเอา
อืม
อืม
เขาทำไม่เป็น
ไม่ได้หรอก
ก็จะตักของหวานเลยทุกคนนะให้อีก
เดี๋ยว อินทิราอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่ในเฟรมก่อน
เออไปตักของหวาน
เนี่ยอยู่อยู่ตรงนั้นเขาจะสวัสดีแล้วอ่ะพูดอยู่ปึ๊บอยู่ยันสวัสดียืนยืน ช่องช่อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโอม Channel นะคะ เติมพลังก่อนลุยงานนะคะไป เติมพลังกันก่อนมีอะไรกินวันนี้
เยอะแยะ
เยอะแยะ
อ่ะมีอะไรกินนะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้โห อ่ะ
หมูหมู
หมูหมู
หมู
หมูหมูฮะพี่น้องอ่ะอ่ะ
ข้าวเหนียวก็มีนะปู
อ่ะเติมพลังก่อนลุยงานนะคะ จ้ะ
พ่อทำอะไรให้กินจะปุ๊
อ้าวปุ๊กเขาซื้อโจ๊กมา
โอ
อืม
้
น้องเล็กน้องเล็ก
นี่โจ๊กเอาไว้ก่อนไหม นี่ไงข้าวเหนียวนี่หมูย่างร้อนๆ
อืม
เราไม่ค่อยกินข้าวเช้าค่ะ
อันนี้ ถือว่าเป็นคนที่กำเนิด
ค่อยรู้ว่าปูทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ครั้งแรกเลย
อ่า
เป็นผู้ที่กำเนิดครั้งแรกในกกอก
เดี๋ยว เดี๋ยวงานบวงสรวงหุ่นจะไม่ฉวย
อันนี้เลอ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 มาขายที่กกอก เขาบอกว่า ไม่ให้ไม่ให้นะให้เฉพาะ YouTube นี่คือเป็นที่มาของฉันต้องทำ YouTube ไม่งั้นไม่ได้ของแจก
ไม่ได้กินอ่ะของอร่อย
ไม่ได้กินเขาไม่ให้ก็ให้แต่ YouTube
ข้าวเหนียวข้าวต้มบ่
นะฮะเป็นที่มา
ข้าวต้มอืม
อ่ะแล้วก็นี่ค่ะมาไล่ไล่เลี่ยมาก่อนนะมาแบบกลางๆนะจ้ะแล้วก็ตามมานี่อินทิราฮะ
อินทิรามา
อินทิราแบบเงือบๆฮะ
เอ้ยแต่ว่าอินทิรามาที่หลังก็ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่จะกำลังจะเล่าให้ฟัง
เออเออ
เออมันเป็นลำดับเราเอออินทิราก็มาแบบเนิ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 บเออแบบสะพายกระเป๋าใบเดียวแล้วก็ เออ
มากับใครมากับใคร
มากับเออจุดๆๆเอาไปพูดถึงนะแล้วคนนี้ก็น้องเล็กนะมาแบบ
ขายของ
น้องเล็กมามือสอง
ไม่ดูหน้าตาก่อน
ก็เห็นกัน
น้องเล็ก
มาขายของอะไร
ขายของแรกๆขายลูกชิ้น
มา ขายลูกชิ้นเออมาขายลูกชิ้นเออไม่ไม่ลูกเขามาก่อน
อื ม
น้องหมิวมาน้องหมิวมาบอก
เออ
น้องหมิวไม่พูดเลย ช่วยยายอย่างเดียวไม่พูด อืมหมิวไม่พูดเลยอ่าพอพอทุกวันนี้หมิว
ฟังไม่ทันเลย
ข้าวต้มหมูลงไปกำใส่กำใส่
อ่ะนี่ก็ว่าแบบม่วนๆกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
ฮะเขาบอกว่ามือใครใหญ่กำกินกำกินวะ
อืม อืมมีนาดาดาบอกว่ากินข้าวกับของหวานน่ะ
เอาเลยกินข้าวกับของหวานเลยค่อยยังกินข้าวกับกล้วยเลย
อืม อืม
ยำได้ป่ะเจ้า
กินง่ายอยู่ง่ายเอฟซี
ยำได้อยู่ปะ
พอได้เยอะ
ว่าได้อยู่
บรูเวลาก็เตะเขาโก
นั่นแหละมันยำมาละเอียดยำมาแหลกแล้วมันนอนแล้วมันพองอืดนะ
อ่ายำยำพอนะก็เตะเข้าโกเลย
นั่นแหละอย่างอย่างพวกเราต้องกินไอ้หมูสามชั้น
มันละลายในปากบ่
มันไม่อ้วนนะหมูสามชั้นอ่ะ
เหรอ
อืม เราต้องมีมันหมูบ้าง
อืม
เขาที่แล้วหรือเปล่ายะ
ถ้าว่าตีอันไม้ข้านยึดไว้ทางนา
อื
ไม้มันเหลืออยู่เราอะไรเอ็ดเฮ้อ
ม อ่ะ
เห็นอันที่สัญญาบอก
บอกยึดอันสี่พัน
ตีอัน รัดข้อ
อืม
รัดข้อมัน
อืม
รัดข้อนี่นะ ไม่ใช่มันโยกเยกนะ
แล้วเขาจะเทปูนไหมเนี่ย
ไม่ได้เท
เทแล้วเทก้นหลุม
ไม่
โอ้ยแล้วก็ลุไม้
อ่ะ
เทก้นหลุมมาเทแล้วแต่
เทพื้น
คานคาน
พื้นยัง
ไม่ได้เท
คานคานเสาบอก
มีถมคมหลุมถมหลุม
อืม อืม
ถมแล้ว
เทตีนเสา
ถมแล้ว
อืมเรียบร้อย
เทตีนเจ้านะคือมีเฮมันโยกเยกแล้วก็เขาก็ตีไม้รัดข้อไว้มันมัน
อืม
จ้า
โยกเยก
เหมือนเหมือนทับหลังเขาเรียกทับหลัง
อืม
รอบอ่ะ
อืม
ก็เสร็จพอดีไงปูนสองกระสอบ
เท
แล้วอันนั้นเนี่ยจ้ะ
เอาหินมาสับแล้วให้พอ
อ๋อ
อืม ไม้มันเบิด
ที่สัญญา
อืม
ที่เคยยาแล้วว่ามันเบิดแล้วว่าไม้มันเบิด
มันไม่พอ
ไม้ไม่พอ
อืม
เห็นอย่างนั้นใช้ไม้เยิ่มก็ได้นะ
ไม้หมดพอดี
พอดี
มันอีกอย่างหนึ่งมา
พอดีที่เราตีไม้รัดข้อนี่ก็พอดีไม้
มันตีไม่ได้เพราะว่ามันต่อเสาปูนเลยมันสูง
อืม
มันก็เลยตีไม่ได้มองมันงู
อืมเอฟซี
ต้องเอ ต้องเอกระเดือบมาอีกเราบอก
อิ่ม สองทัพพี
ต้องต้องเอกระเดือบเอเสาเอาอีกนะนะปุ๊
อืม
เอาเอาอีกสองต้นเนี่ยค่อยเอกระเดือบมัน
นี่เป็นหยังเอาเอาซื้อกระบะปูน
มองยา อ่า
อ๋อ
มาก็ได้ซื้อกระบะปูนมาก็มา
นี่ก็เริ่มนี่ก็เสาแล้วก็เริ่ม
อืม เออแม่นแบบนั้นแหละแล้วก็มันยาว
น้องบุญรอดนะวันนี้ก็จะเสร็จเนาะพี่เนาะ ค่ะเสร็จเสร็จนะวันนี้เสร็จอืม โอ้วันนี้มีมีมาสามคนมือนี่
ค่ะ
โอ
งาน้มันน้อยแล้วค่ะ
จ้ะงานมันน้อยแล้วนะ
เออ
จ้ะ
มีไส้ไหม
เออจ้ะ
อีกแค่สองตัวก็เมื่อแล้ว
อืม นะสรุปแล้วก็คือ ได้เข้านอนเลยเย็นนี้นะคะ น้องวัว เดี๋ยวก็ให้เขามาอยู่นี่เลย จะได้นอนบ้านใหม่แล้ว
มีปุ่มมันไหม
ก็เป็นการทำชั่วคราวนะ เอฟ ซี ทำชั่วคราว
เราไม่หา
นะ ให้เขาได้อยู่ ในพื้นที่ที่ที่เหมาะเนาะที่เหมาะนะ เป็นการชั่วคราวก่อน ทีมช่างก็ถือว่าทำงานไว ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ มุงหลังคาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อเติมนิดๆหน่อยๆนะคะก็จะแล้วเสร็จ
เม็ดเดียวเนาะ แยกไปอีกเม็ดเดียว สี่เม็ด สี่เม็ดยังสิได้โตยาวเนี่ยแต่มันโตสั่นตัว
ถือว่าโล่งโปร่ง
ตัวจากหันไปอีกเม็ด
นะสูง นะ
เม็ดนึง สามเม็ดสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดตัว สี่เม็ดเนาะ เราตัดละ มีฉากตัดเลย
เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกเนาะ
เข้า
อบอบอ้าวเนาะพี่เนาะ
จ้า
มันมีใหม่โตอยู่ค่ะดิโตคนนั้นโตอยู่
เออ
ก็โตให้เฮา ตัวใดมันต้องออกไม้ครับ
อืม นี่ค่ะ อัปเดตแบบ ใกล้ชิดเลยทีเดียวนะทุกท่าน เอฟ ซี นะฮะ อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมช่องมนโอม Channel นะคะมนโอม นะวันนี้ป้าก็ไปทำธุระนะคะบ่าวมืด นะเป็นคนขับแล้วก็แอดมินแอนนะคะวันนี้ ไปทำธุระนะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะ บ้าน น้องวัวนะ องค์ปู่นะวันนี้ บรรยากาศ